โรงเรียนผไทอุดมศึกษา วิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยคุณครูจันทาบุญพืช
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคุณครูจันทาบุญพืช ในรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้นักเรียนเตรียมตัวพร้อมหรือยังคะ อุปกรณ์การเรียนพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะคะ เพื่อนๆเคยเห็นภาพถ่ายของพ่อแม่ในสมัยเด็กๆบ้างหรือไม่ เคยเห็นค่ะ เคยเห็นครับ มีลักษณะอย่างไรบ้าง น่ารัก อบอุ่น เห็นแล้วชื่นใจค่ะ เห็นอะไรบ้างที่แตกต่างจากพวกเรา รูปภาพของสี ลักษณะการแต่งกาย เราจะบอกประวัติของตนเองและครอบครัวได้อย่างไรบ้าง เราต้องมีประวัติข้อมูลที่ชัดเจนก่อน วันนี้เรามาเรียนเรื่องวิธีการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวกันนะคะ ประวัติหมายถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเป็นมาของคนหรือของสถานที่ การศึกษาประวัติของตนเองและครอบครัว จะทำให้เราทราบความเป็นมาของตนเองและบุคคลในครอบครัวค่ะ นักเรียนสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว ได้โดยการสอบถามข้อมูลจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง เช่น พ่อแม่ ตายาย ปู่ย่า ญาติพี่น้อง การรู้ประวัติของตนเองและครอบครัว ทำให้รู้ว่าเราคือใคร ครอบครัวของเรามีความเป็นมาอย่างไร เรามีวิธีง่ายๆในการสืบค้นเรื่องราวของตนเองและครอบครัว เช่น สอบถามจากพ่อแม่ ผู้ใหญ่ ทุกครอบครัวมีประวัติของตนเอง การเรียนรู้ประวัติของตนเองและครอบครัว เช่น เราเป็นลูกหลานใคร ปู่ย่าตายายของเราทำอาชีพอะไร มีความดีอย่างไร จะทำให้เรามีความผูกพันและภูมิใจกับครอบครัวของเรา และทำให้เราทำความดีเพื่อรักษาชื่อเสียงของวงตระกูล นักเรียนคะ เรามาดูแผนผังวิธีสืบค้นประวัติความเป็นมาของครอบครัวนะคะ จากการสอบถาม สอบถามจากปู่ย่า จากตายาย จากพ่อแม่ และญาติผู้ใหญ่นะคะ โดยการศึกษา ศึกษาจากสูติบัตร ศึกษาจากทะเบียนบ้าน ศึกษาจากบัตรประชาชน ด้วยการดูนะคะ ดูจากภาพถ่าย ดูจากสิ่งของเครื่องใช้นะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อมูลของตนเองกันบ้างนะคะ ชื่อนามสกุล ชื่อเล่น วันเดือนปีเกิด ลักษณะนิสัย อยู่บ้านเลขที่ หมู่ที่ ถนน ตำบล แขวง อำเภอ เขต จังหวัด รหัสไปรษณีย์ โทรศัพท์ ชื่อบิดามารดา อาชีพอะไร ชื่อเพื่อนนักเรียนที่ชอบ เมื่อโตขึ้นฉันอยากประกอบอาชีพอะไร เพราะอะไร ถึงอยากประกอบอาชีพนั้น จากตัวอย่างข้อมูลของตนเองแล้ว เรามาดูตัวอย่างข้อมูลของครอบครัวกันบ้างนะคะ หนึ่ง ครอบครัวของฉันอาศัยอยู่ที่ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หมู่ที่ ถนน ตำบล แขวง อำเภอเขต จังหวัด รหัสไปรษณีย์ โทรศัพท์ สอง สมาชิกในครอบครัวมีกี่คน เป็นหญิงกี่คน เป็นชายกี่คน ได้แก่ใครบ้าง สาม ข้อมูลส่วนตัวของสมาชิกในครอบครัว มีชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด อายุ ปัจจุบัน อายุเท่าไหร่ นักเรียนคะ ประวัติความเป็นมาของแต่ละครอบครัว เริ่มต้นจากบรรพบุรุษ ที่ได้ตั้งที่อยู่อาศัยเพื่อทำมาหากิน และได้ต่อสู้ฟันฝ่ากับความยากลำบาก จนถึงรุ่นพ่อแม่ของเรา ทำให้เรามีที่อยู่อาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้ เรามาดูตัวอย่างประวัติความเป็นมาของครอบครัววีระกันบ้างนะคะ ผมชื่อวีระครับ พ่อของผมเล่าว่า เมื่อก่อนครอบครัวของเราไม่ได้อยู่สุขสบายอย่างทุกวันนี้ ปู่ต้องทำงานหนักมาก เพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัว และส่งให้ลูกเรียน ตอนเด็กๆ พ่อต้องช่วยปู่ทำงาน ไม่ได้วิ่งเล่นซุกซนเหมือนกับผม พ่อบอกว่าเพราะความขยันของปู่ที่ต้องทำงานหนัก จึงทำให้ครอบครัวของเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พ่อจึงรักและภูมิใจในตัวของปู่มาก ส่วนผมเองก็รักปู่และภูมิใจในตัวปู่ของผมเช่นกันครับ เรามาเริ่มกิจกรรมเด็กเก่งตอบได้กันบ้างนะคะ คุณครูมีแผนผังให้นักเรียนดูนะคะ ข้อหนึ่ง ครอบครัวของปู่กับย่าแต่งงานกัน มีคุณลุง ต่อไปน่าจะเป็นใครคะ ต่อจากคุณพ่อของเรานะลูก เกิดก่อน ใครคะ ลุงหรือป้าใช่ไหมคะ มาดูครอบครัวของคุณตา และคุณยายแต่งงานกันบ้างนะคะ มีลูกออกมาคือคุณแม่ใช่ไหมคะ ต่อจากคุณแม่ก็คือคุณน้า ต่อจากคุณน้าต่อไปคนจะเป็นใครอีกคะ น้องของแม่ ก็คือน้าอีกใช่ไหมคะ ต่อไปครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่แต่งงานกัน มีลูกออกมาคือตัวเรา คนที่เกิดก่อนเราคือใครคะ พี่ชาย พี่สาวใช่ไหมคะ หลังเกิดหลังเราคือใครคะ น้องชาย น้องสาวค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสอง ถ้านักเรียนต้องการรู้เวลาเกิดของตนเอง ควรสอบถามจากใครคะ กอไก่คุณครู ขอไข่คุณแม่ เริ่มจับเวลาค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อขอไข่นะคะ เพราะคุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเราย่อมรู้วันเกิดของเราได้ดีกว่าบุคคลอื่นนะคะ ข้อสาม การสืบค้นประวัติของครอบครัวข้อมูลใดน่าเชื่อถือมากที่สุดคะ กอไก่ทะเบียนบ้าน ขอไข่สูติบัตร จับเวลาค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อกอไก่ ทะเบียนบ้าน เพราะในทะเบียนบ้านจะมีประวัติของคนที่อาศัยอยู่ในครอบครัวในทะเบียนบ้านนะคะ ข้อสี่ ข้อมูลใดเกี่ยวข้องกับครอบครัวคะ กอไก่อายุของตนเอง ขอไข่จำนวนสมาชิกในครอบครัวเริ่มจับเวลาค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อขอไข่จำนวนสมาชิกในครอบครัว เพราะข้อมูลในครอบครัวจะบอกชื่อสมาชิกที่อาศัยอยู่ในครอบครัวของเรานะคะ ข้อห้า บุคคลในข้อใดให้ข้อมูลปู่ย่าได้ดีที่สุดคะ กอไก่พ่อ ขอไข่แม่ เริ่มจับเวลาค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยพร้อมๆกันค่ะ ข้อกอไก่พ่อ เพราะพ่อเป็นลูกของปู่กับย่า ฉะนั้นพ่อย่อมรู้ประวัติของปู่ย่าได้ดีกว่าบุคคลอื่นนะคะ ข้อหก การบอกประวัติความเป็นมาของตนเองควรปฏิบัติอย่างไรคะ กอไก่แต่งขึ้นเอง ขอไข่บอกข้อมูลจริง เริ่มจับเวลาค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อขอไข่บอกข้อมูลจริง การบอกข้อมูลจริงเพราะการเล่าประวัติความเป็นมาตามข้อมูลความเป็นจริงนะคะทำให้ผู้เล่าเกิดเกิดความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ข้อเจ็ด ถ้าเราไปสืบค้นแหล่งข้อมูลควรทำอย่างไรคะ กอไก่ วาดภาพบุคคลเอาไว้ ขอไข่จดบันทึกไว้ เริ่มจับเวลาค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยพร้อมๆกันค่ะ ข้อขอไข่จดบันทึกไว้ การจดบันทึกไว้เป็นการป้องกันลืม และก็สามารถนำมาอ่านทบทวนได้อีกนะคะ ข้อแปด ข้อใดเป็นผลดีของการศึกษาประวัติครอบครัวคะ กอไก่ทำให้มีฐานะมั่นคง ขอไข่เกิดความผูกพันทางครอบครัว เริ่มจับเวลาค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลาแล้วนะคะ มาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อขอไข่ เกิดความผูกพันทางครอบครัว เพราะทำให้เราทราบประวัติความเป็นมาของครอบครัว ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจนะคะ ข้อเก้า การสอบถามข้อมูลปฏิบัติได้โดยวิธีใดบ้างคะ กอไก่ การพูดคุย ขอไข่ การสังเกต เริ่มจับเวลาค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อกอไก่ การพูดคุย เพราะการพูดคุยเป็นวิธีที่ได้ข้อมูลคือการสอบถามจากบุคคลผู้ที่มีความรู้นะคะ ข้อสิบ ประวัติความเป็นมาของครอบครัว ข้อใดที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจมากที่สุดคะ กอไก่ ร่ำรวยเพราะโกง ขอไข่ เป็นคนดีขยันทำงาน จับเวลาค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลาแล้วนะคะ มาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อขอไข่ เป็นคนดีขยันทำงาน เพราะประวัติที่น่าจดจำและสร้างความภาคภูมิใจของครอบครัวก็คือการทำความดีของบุคคลในครอบครัวนะคะ หลังจากเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียน เรามาสรุปเรื่องวิธีการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวกันนะคะ การสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเอง ใช้วิธีถามพ่อแม่ อ่านเอกสาร เช่น สูติบัตร ทะเบียนบ้าน นักเรียนคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ หลังจากเรียนจบแล้ว ทำใบกิจกรรมส่งคุณครูนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องปริ้นใบงานออกมาก็ได้นะคะ ทำลงในกระดาษ เอ สี่ หรือในสมุดก็ได้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ